อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโต โลกวิทูอนุตตร ปุริสธรรมสารทิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวาคาโต ภะคะวตาธัมโมสันทิติโก อากาลิโก เวหิปัสสิโก โอปานายิโกปัจจตังเวทิตาภุวินโยเห ติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทางจาตาริปุริสายุคานิอาถาปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโต สาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยภาคิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเกตังโลกัสสา ติ พาหุงสหัสสมพินิมมิตสาวุธันตังกรีเมขรังอุทิตโกละสเสนมารังทานาทิธรรมวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังครานิมาราติเรกมะพิยุจิตสาภรันติงโค รัมปนาระวะกมะคมทัตทยักขังขันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเต ชะสาภวตุเมชยมังคารานินาราคิริงกาชาวรังอติมาตภูตังภาวันทิจากามสนีวสุธารุนันตังเมตัมพุเสกวิทินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังครานิอุคิตาคาคามติหัตถสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุริมาระวันตังอิทิปิสังขตะมะโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังครานิกาตวานากาทมุทะรังอิวะคาภินียาจินจายทุทวจนังชยกายมัจเจสันเตนะโสมาวิทินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังครานิสัจจังวิหายมติสัจจกวาทะเกตุงวาทาปิโรปิตะมนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปัชริโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังครานินันโทปานันทพุทธกังวิพุทธังมหิทิงปุตเตนะเทระพุทธเกทัตธมาปยันโต อิตุปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังครานิทุกขาหทิทิพุทธเคนะสุทัตถหันทังพัมมังวิสุทธิชุติมิทิภกาพิตานังญาณาคเทนาวิทินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังครานิเอตาปิพุทธชยมังคาระอัตถคาทาโยวาจโนทินะทินเนสารเต มะทันทีหิตวานะเนกวิวิธานิจุปัตตวานิโมขังสุขังอธิคะเมยะนะโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายสัพพปานินางปุเรตวาปารมีสัพพะปาโตสามโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจวัตเชนะโหตุเมชยมังคารังชยันโตโพธิยามูเลสักยานานันทิวัฒโนเอวังอหังวิชโยโหมิชยันสุชยมังคะเลอปราชิตปันลังเกสีเสปัทวิโปคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคัมปะโตปะโมทติ สุนัขขตังสุมังคารังสุปาภาตังสุหุติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเจตทังพามจาริสุปทังกินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิกัตตาวานรคันตัตเทปทากิเน ภาวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภาวันตุเมภาวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภาวันตุเมภาวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสติภาวันตุเม สาธุ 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 อนุโมทามิ